สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่าน วันนี้วันหยุดนะคะวันเสาร์ วันสบายๆค่ะ พีคแอนดามีวิดีโอเป็ดน่ารักน่ารักมาฝาก พี่เพื่อนพี่ๆทุกท่านนะคะ รับชมกันเลยค่ะผ่อนคลายสบายๆค่ะ ค่ะที่นิวซีแลนด์นะคะเขาจะมีเดือนที่เป็น เหมือนแบบว่า season ที่สามารถนะคะยิงเป็ด แล้วก็เอากลับไปทำอาหารที่บ้านได้นะคะก็จะอยู่ที่เดือนเมษายนนะคะของทุกปี ประมาณนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น wild duck นะคะ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็ดที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ เมื่อถึง season ก็คือเดือนเมษายนนะคะ แต่เขาจะมีจำกัดนะคะว่าสามารถ ล่าเป็ดได้เดือนได้บริเวณไหนนะคะ ต้อง ดูข้อมูลอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจ Pete&Da โดยตลอดนะคะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็300 subscribe นะคะ ที่มีให้ Pete&Da นะคะ Pete&Da ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนะคะ Pete&Da ค่ะ จะกลับไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านแน่นอนนะคะ แล้วก็อยากฝากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน FC ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สถานการณ์โควิดณตอนนี้ค่ะ take care ดูแลสุขภาพนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝากไว้เท่านี้ bye bye สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ bye bye จ้า